อันนี้ก็กองเชียร์เก้าล้าน สจ.แดนระยองนะครับโอ้โหมากลุ่มใหญ่เลยนะครับ สำหรับเก้าล้าน สจ.มามีสร้อยคอแล้วก็เข็มขัด ลงมานะครับ พร้อมกับ กองเชียร์ เต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยกองเชียร์เต็มไปหมดเลยครับบรรยากาศกองเชียร์ของเก้าล้าน สจ.แดนระยองครับ โอ้วันนี้รู้สึกจะขนมา หลายสิบคนเลยนะครับ นี่ก็มา
ได้
โอเคครับผมอันนี้2ชุดต้องถ่ายกัน2ชุด3ชุดเลยครับเพราะมาเยอะจัด
สัมภาษณ์
อ๋อ
เข้าเลยก็ได้
นี่ชิงแชมป์ครั้งนี้ครั้งแรกป่ะหรือครั้งนี้แหละ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรก ได้เลย
ครับ
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
วาสนาดีครับผม เอาครับ สวัสดีครับน้องชายได้ฉีดเท่าไหร่ครับวันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เหมือนกันเลย
หมดยก5 3 เสียง 3-0 นี่เรามั่นใจไหมครับผม
มั่นใจ
ว่าเป็นแบบนี้
ครับ
ผู้ชกมีอะไรน่ากลัวไหมวันนี้แลกกันตลอด
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
อันนี้ฝากขอบคุณใครบ้างน้องขอบคุณนะ
ฝากขอบคุณสจฝากขอบคุณกุ๊กฟุกแล้วเทรนเนอร์ที่ดูแลตลอดครับ
เนี่ยแต่ว่าทางนู้นเขาบอกเขาก็มั่นใจนะ
เขาคาใจเลยอ่ะ
เขาคาใจเพราะว่าเราล้มบ่อยอ่ะ
ล้มแรกๆครับ
แก้มือได้ไหม
ได้
เวทนี้เนาะ
ครับ
นะ
ถ้าแบบถ้าแก้มือแล้วป้องกันคืนนี้เอาไหมครับผม
เอาไหม
ได้
เอาเลยนะโอ้ยหายคาใจกันไปเลย
ได้นะ เวทเดิม
แล้ว
เวท
ยกไหนเรามั่นใจว่าเราชนะ
ยกสี่
ยกสี่อ่ะเรามั่นใจแล้วยกไหนที่เราหวั่นไหว
ยกสามครับ
ยกสามไปพลาดตรงไหน
พลาดไม่รับตีนเขาบ่อย
อ๋อยกสามรู้สึกว่าเราเป็นรองยกแต่ยกสี่เราได้ฮะมั่นใจแล้วยกห้า
ยกห้าก็เบียดเบียดกัน
เหรอแล้วรู้ป่าวว่ายกห้านี่ชิงดำ
รู้
รู้อ่ะ ก็อาศัยจังหวะนะแต่ยกห้านี่ก็มี2-3ช็อตนะ
ครับแลกกันมันเลยเกี่ยวไปเกี่ยวกันมา
แลกกันเลยฮะ
เบียดแล้ว
คิดว่าเรามีอะไรต้องแก้ไขป่ะเนี่ย
มีครับรับตีนเขาเยอะ
เหรออ๋อ
นี่ก็ชิงครั้งแรกไฟแรก
ใช่
กี่ไฟแล้วที่เราคว้าชัยมาครับผม
ครับสวัสดีครับ
สามไฟต์ติดครับ
3 ไฟรวด3ไฟตะวันนี้
ใช่
ว่าครั้งแรกก็ชิงได้เลยวาสนาดีมากเลยครับผม
เอาชัยชนะไปฝากใคร
ฝากแม่
ฝากแม่
แล้วก็ฝากฟุกฝากเทรนเนอร์
อ๋อฝากเทรนเนอร์ใช่ไหมยังไม่รู้ว่าอัดฉีดจะได้เท่าไหร่
เอาครับ
ครับ
มีแน่นอนใช่ไหม
ครับ
เอาครับน้องสุดท้ายนี้ชัยชนะได้เข็มขัดกับค่ายอยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
อยากขอบคุณคุณฟุกและเทรนเนอร์ที่ดูแลตลอด support ตลอด ขอบคุณครับ
โอเคครับผมก็ประมาณนี้สำหรับแชมป์คนใหม่122 ปอนด์ของ 7 สีครับ
ครับ โอ้นี่มา
เจ้าเก้าล้าน สจ.แดนระยอง